สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC <coughs> พ้อกันในช่วงนี้บ่าย 3 โมงแลงครับพี่น้องครับ บรรยากาศนี่คืออยู่หลังเวทีเด้พี่น้อง มันสิมีหนองสาอยู่ด้านหลังเวที เวทีหันไปทางพู้น มีเซาไก่ ได้คลิปแล้วมั้ย เอาน้องไปตื่นมา อยากได้นั่งนี่อยู่มื้อนี้ <coughs> ทีมงานเฮาพักผ่อนอยู่นี่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พื้นที่ด้านหลังนี่บ่มีเลยพี่น้อง สิมียาวเป็นคู เป็นคูสาก็ว่าได้ เป็นทางมาเลย รถบัสจอดอยู่ริมข้าง ข้างสระ <coughs> ตอนนี้เวทีเฮาขึ้นได้ประมาณ 60% พี่น้อง หม่องคนเบิ่งพุ้นอยู่ไฮ่นา <coughs> เฮ็ดหยังกินเนาะแม่ครัวนะ
วันนี้เสนอเมนูโรคเกาต์ค่ะ ครบรอบโรคเกาต์แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นไก่สายสาม สายสาม สาม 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 สาม
สามสาย
สายเลือด
เออ ก็ว่าใช่ไหม สายขาม สายขามอยู่พี่
สายสาม สายสี่ จะต้มค่ะ
บ่แม่นไก่เหนียวแม่นบ่
บ่ค่ะ แต่บ่รับรองนะว่าต้มแซ่บบ่แซ่บ
คือ
ส่วนมากเขาเอาไปย่างเนาะแม่นบ่
ซุมเอาปิ้งย่างนี่
เขาสวนกวางไหมคะ
อ๋อ มื้อนี้เมนูไก่พี่น้อง
ไก่นี่ล่ะ
ไก่ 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 เมนูไก่
ไก่นี่ล่ะ เอาไปย่าง
เออ เอาหัวมันเอาถิ่มเลยกัน
เอาถิ่ม
มันคือว่าต้มใส่กันเลย
โอ้ย คือว่าตาดำเมาๆ อยู่บ่
โอ้ ดำหมดอยู่แล้ว
เอาอยู่ เอาเครื่องหัว
แซ่บเด้
เอาบัดไป บัดไก่ย่างบัดกินเด้ กินเด้ หัว
กินจ้ะ
เอาไปย่างมันดี
กิน เอาใส่ต้มโลด ใส่ต้มก็แซ่บกัน ตัดสมมันออกซะ พุ้นหม่องคนเบิ่งอยู่ไฮ่นาพี่น้อง บ่มีผักกะแยงบ่ในไฮ่นา พุ้นน่ะพ่อค้าแม่ขาย โอ้ย สาดเตรียมไว้บ่นี่ เตรียมไว้ถ้าปูบ่นี่ สาดเตรียมไว้ถ้าปูจองครับพี่น้องครับ <coughs> เจ้าภาพทางฮ่องกงก็มี ฮ่องกงโลจิสติก โอ้ย คนเบิ่งก็นั่งทับต่อเฟี้ยงไปเลย ฮะ อิหยัง อ๋อ ใช่แหละ แม่นบ่
เจ้าภาพหลักของผมคือเนี้ยนี่
เจ้าภาพหลักเล่นบ่นี่
เจ้าภาพหลักเลย ฮ่องกงโลจิสติก
เจ้าภาพ HKL
คนฮอดเลย เป็นเซ็นเตอร์กับคนได้บ่เนาะ โลจิสติกเนี่ย
แม่นแม่น เจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่พี่น้อง เป็นศาสตร์พี่น้อง เอารถมาเรียน บรรยากาศที่ทุ่งนาพี่น้อง โอ้ มีสิทธิ์สิลมเลย พ่อค้าแม่ขายเฮาก็อยู่ตามนี่แหละ นี่คือฮ้านมิกพี่น้อง ฮ้านมิก ฮ้านมิก ทางนี้คืออึดผักกะแยงพี่น้อง โอ้โห ตางานตาขนาดพี่น้อง หันตั้งขึ้นแล้วนี่ คอนอยู่มุมสูง เอา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ นำความเคลื่อนไหวช่วงนี้มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน แฟนคลับ FC ได้ติดตามกันครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ